มาตอนที่อีกหนึ่งคู่อย่างแอฟทักษอรและก็นนกุลชานนท์ครับที่สร้างโมเมนต์หวีดหวานร้องกรี๊ดให้แฟนๆนั้นได้ยิ้มแก้มปริกันอีกแล้วครับหลังจากที่ได้เปิดตัวกับสาธารณะว่าทั้งสองคนนั้นกำลังคุยกันอยู่ก็ถูกจับตามองอย่างเต็มที่แฟนๆนั้นก็ตามให้กำลังใจเชียร์ทุกๆการเคลื่อนไหวอย่างล่าสุดนั้นภาพคู่ที่หลายคนอยากจะเห็นก็มีมาให้ชมกันแล้วครับประหนึ่งการเปิดตัวกับก๊วนเพื่อนเมื่อดีเจเป้นั้นนะครับได้เป็นตัวแทนหมู่บ้านเปิดภาพหมู่กับเพื่อนๆคนสนิทในการอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับแอฟทักษอรนอกจากนี้นะฮะยังมีสมาชิกใหม่อย่างนนกุลชานนท์อยู่ในเฟรมภาพด้วยครับทำโลกออนไลน์นั้นแห่คอมเมนต์สนั่นหนึ่งในนั้นก็คือสาวเบลล่ารานีนางเอกดังที่โผล่เข้ามาแซวด้วยอีโมจิด้วยเช่นกันครับจากนั้นเนี่ยนะฮะแอฟทักษอรก็หยิบโมเมนต์เดียวกันมาโพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นครับว่าปีนี้พิเศษมีหนุ่มน้อยพีเจที่น่ารักด้วยแฮปปี้อบอุ่นหัวเราะกันทั้งคืนจนเหนื่อยเช่นเคยขอบคุณนะคะรักบ้านนี้ที่สุดค่ะ